ทำพระจันทร์เขียวเหลืองเหรอ
อะไรอ่ะ
พิซซ่า
ไม่ใช่
กระตุ้ม
กระ
กระดุม
อะ
กระดุม
ดวงตาของไอเดน
อ่ะ
เออเฟรมทำอะไรเขาอะไรเนี่ย
ดวงตาของไอ
กระดุม นี่เหมือนกันเลยเพื่อนกัน
นี่พี่อยู่แล้ว
เพื่อนกัน
ฮะเพื่อนกันเหรอ อืม
มีเพื่อนกันแล้ว
เดี๋ยวพี่ใส่ซูชิก่อน
มีเพื่อนกันด้วย
อาบาบีบาบีบีโบ
เพื่อนกันอีก
นี่เหรอกล้วย
มาทำเพื่อนกันอีกเหรอ เดี๋ยวถ้าเฟรมต้องกินเพื่อนของเฟรมนะ เฟรมทำแล้วเฟรมต้องกินเพื่อนเฟรมนะ
อ้าวแม่มันแตกฉุย
อุ้ยพี่จะทำอะไรนะกระดุมอีก
หน่อยทำจนมือชาแล้วเนี่ย
นี่เพื่อนเบ น มันเป็นเป็นเป็นอีกกู
โอ้โหเพื่อนเรียนทั้งนั้นเลย
พี่ว่าพี่ทำซูชิดีกว่า
โอ้
นี่คือลูกนี่คือแป้งนี่คือ
ทำให้ใหญ่ๆมันเหมือนกับว่าเราจะกินซูชิ
ทำไม่ไหว
เป็น
อ้าว แล้วพี่เฟยพี่ฟ้าล่ะ
อืม
พี่เฟยพี่ไปอยู่ในตรงแม่อยู่
อ้าว
บ๊ายบายคุณหลัง
อยู่ใน ไวไฟอยู่ในท้องแม่อยู่
เอาใหม่เอาใหม่ อ้าวมีแต่พ่อกับแม่กับเฟรมเหรอ โอ้เนาะ
นี่เปิดปาก
อันนี้มันโดน
อันนี้มีพ่อกับแม่กับพี่ก่อนซิ
เออ ต้องเป็นพ่อกับแม่กับพี่เฟยก่อน
พี่กับเฟรมอยู่ในท้องแม่
นี่
เออ
อยู่
นี่ปลาปลาตะกร้อแล้วเป็นเกิดที่หลัง
อืม หาจะคลอดแล้วดูเนาะ
พี่ฟ้าจะก่อนแล้ว
นั่นคลอดฟ้าแล้ว
โอ้ยฟ้าตัวเล็กอ่ะ
ทำไมพี่ตัวเล็กจังเลย อันนี้เป็นเฟรมเฟรมไปอยู่กลับไปอยู่ในท้องแม่ก่อนนะ
นี่เป็นตัวเล็ก
นะ
Can go away.
อ่านี่เฟรมเหรอ
ทำไมพี่ตัวเล็กกว่าพี่เฟยอ่ะ พี่ตัวใหญ่กว่าพี่เฟยไม่ใช่เหรอ
เป็นตัวเล็กนิดเดียวเอง
ไหนเฟรมอะไหน
อันเนี้ยเฟรม อันเนี้ยเฟรม
เนี่ย
นี่เฟรมเหรอ เอาไปวางไว้สิ
เอ้ยอันนั้นไม่ใช่พี่
นี่เป็น
อ้าวแล้วพี่อยู่ไหนอะ
ก็ฝากตัวไม่
ไข่แล้วเนี่ย ไข่แล้ว
เฟรมหน้าไหนพี่อ่ะนี่พี่เหรอ
ไหนพี่ฟ้าไหน อ๋อ
อ้าวแล้ว พี่แบบหน้า.